เอาละผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า Straw Golem Reborn Mod นะครับผมซึ่ง mod นี้นะผมจะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำฟาร์มอีกแล้วนะครับผมเริ่มแรกเรามาดูวิธีการสร้างเจ้าตัวน้อยกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมเราจะต้องเตรียมฟักทอง และบล็อกฟางนะครับผมวิธีการสร้างก็ง่าย ๆเลยนะครับทำตามนี้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมแล้วก็วางบล็อกฟางลงไปก่อนนะครับผมขั้นตอนที่2นะครับผมแล้วก็เอาฟักทองนะฮะที่สามารถใส่ได้นะครับผมวางลงไปอีกทีหนึ่งนะครับผมปุ๊บเลือดตัวน้องเองจะมี2หัวใจนะผมต่อย2ครั้งก็ตายแล้วนะครับผมดูนะครับ เวลาน้องตายนะผมน้องจะ drop ข้าวออกมาให้ประมาณ 4-5 อันนะผมต่อ1ตัวนะฮะต่อไปนะผมเป็นคุณสมบัติของน้องนะครับผม 1 สามารถเก็บเกี่ยว หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ น้องก็จะปลูกคืนนะครับผม 2 น้องสามารถแบกผลผลิตแบกไปเก็บไว้ในกล่องที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับผมข้อเสียก็คือน้องจะเดินช้านะครับผมเพราะว่าน้องขาสั้นนั่นเองนะฮะ3เหมือนว่าน้องจะมีชีวิตอยู่ได้แค่7วันเวลาในเกมนะครับถ้าน้องตายก็แค่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะ 4 เมื่อเราถือแอปเปิลนะครับผม น้องก็จะเดินตามเรานะครับผมแต่น้องจะไม่กินแอปเปิลนะฮะเพราะว่าน้องจะชอบกินข้าวมากกว่านะครับผมเพราะว่าข้าวเนี่ยสามารถฮิวเลือดของน้องได้นะฮะ ครับ น้องชอบกินข้าวมากกว่านะครับผมและสุดท้ายนะผมไม่ต้องกลัว monster จะมาทำร้ายน้องนะครับผมเพราะว่า น้องเป็นพืชนะครับผมซึ่งซอมบี้ไม่กินพืชนะครับผม
Okay.
สำหรับใครที่อยากได้น้องไปเลี้ยงนะผมสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมสวัสดีครับ